สวัสดีครับ ไปมหาชัยสี่ท่านนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับทุกคนตอนนี้อยู่ที่สถานีรถไฟตลาดพลูนะครับ ตอนนี้ซื้อตั๋วไปแล้ว สี่คน ก็ราคาประมาณสิบบาท เราจะถึงใช้เวลาเดินทางประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับนี่ตลาดพลูเป็นซีรีส์หาของกิน กับเพื่อนอีกสี่คนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพา ไปดูว่ามีอะไรกินบ้างวันนี้เอ๊ะ
ตอนนี้นะครับเรามาถึงสถานีรถไฟมหาชัยนะครับ แล้วต่อไปเราก็จะเดินไปดูแบบพวกถนนคนเดินนะครับว่ามีของขายอะไรบ้าง
เราจะตอนเดินคนเดินนี้จะเป็นเรียนรู้วัฒนธรรมพื้นถิ่นพื้นบ้านของคนชาวสมุทรสาครนะครับ แล้วก็คนชาวมหาชัยด้วยครับ
It might seem crazy what I'm about to say. Sunshine, she's here. You can take a break. I'm a hot air balloon that could go to space. With the air, like I don't care, baby, by the way. Huh. Because I'm happy. Clap along if you feel like a room without a roof. Because I'm happy. Clap along if you feel like happiness is the truth. Because I'm happy. Clap along if you know what happiness is to you. Because I'm happy. Clap along if you feel like that's what you want to do.
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ท่าเรือมหาชัยนะคะ
ครับ
แล้วเราก็กำลังจะนั่งเรือข้ามพาไปดูนะคะ ก็ไปกันเลย
ไป ร้านอาหารนะครับ
รถชนรถชนครับรถชนรถรถถอยถอยถอย
Because I'm happy. Clap along if you feel like a room without a roof. Because I'm happy. Clap along if you feel like happiness is the truth. Because I'm happy. Clap along if you know what happiness is to you. Because I'm happy. Clap along if you feel like that's what you want to do.
Go. Uh, bring me down, can't nothing bring me down. Your love is too high to bring me down.
ตอนนี้นะคะเราก็ถึงร้านครัวชมอ่าวแล้วค่ะ
ครัวช่องอ่าวครับ
เป็นร้านอาหารทะเลพื้นบ้าน
ที่คนแถวนี้แนะนำมา
ที่คนในนี้เขาแนะนำมาบอกว่าร้านนี้อร่อยมาก แล้วก็
ครับผม
พื้นที่ต้นตำรับด้วยใช่ไหม
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านชมอ่าวนะครับ
ครับ
เราข้ามเรือมาฝั่งท่าฉลอมนะครับ
ท่าฉลอมครับโอเค
ซึ่งร้านนี้เป็นร้านที่มาจากคนพื้นที่ของที่นี่นะครับ ซึ่งเขาแนะนำมาว่าเป็นร้านที่อร่อยครับ
ใช่ค่ะแล้วเราก็เลยมา
เดี๋ยวเราสั่งอาหารแล้วเราเราไปดูวิธีการทำ
อันนี้คือเมนูอะไรนะครับ กุ้งผัดไข่เค็มนะครับอ่า อ่า อ๋อผัดเสร็จแล้ว ต้มยำปลาทูนะครับ ที่เราต้องใส่ปลาตูปลาทูขั้นสุดท้ายนี่คือเพราะอะไรนะครับ อันนี้คุณแม่เขาเป็นเจ้าของร้านใช่ไหมครับ เจ้าของร้านใช่ไหมครับ อ๋อ อยู่ที่ร้านครัวชมอ่าวนะครับ
กราฟิกก่อน
นี่บรรยากาศของร้านประมาณนี่ตรงนู้นจะเป็นอ่าวไทยนะครับ
ถูกต้องครับ
ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นแม่น้ำของสมุทรสาครนะครับ
ต้อง
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นวิวที่ร้านค่ะ
โอเค
ก็คือ
วิวคนหล่อนะครับ
นั่งตรงนี้ได้เลยค่ะ ก็คือ
แต่ซึ่งเรา
ถูกต้องครับ
สะดวกสบายมาก
ไม่นั่งนะเพราะว่าเรา
เพราะแดด อื้อฮือ แดดแจ่มจ้าแล้ว
เรามาบ่ายนะครับผม
วิวสวยสุดๆค่ะ
นี่คือตอนเที่ยง ถูกต้องครับ
ไม่ได้เดี๋ยว
เดี๋ยวเราจะกลับกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไป
อ่ะทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวเรากระโดดนะครับหนึ่ง
เรากระโดดแล้วโผล่ที่ไหนดี
หนึ่งสองสาม เอ้ย ถึงแล้วครับที่ตลาดพลูครับ
โอเคครับ ตลาด
เรากลับมาจากที่รถมหาชัยครับ ตอนนี้เราซื้อของฝากมา นี่
นี่
เป็นเป็นปลาทูนะครับแล้วก็เดี๋ยว
ปลาทูนะครับ ปลาทูมันกับปลาทูหอมนะครับ
ใช่เดี๋ยวเราจะทำอาหารกิน
ถูกต้องครับเราจะเอาไปให้ ก็ขอบคุณนะ
ขอบคุณขอบคุณจากคลิปนี้ครับ
รับชมคลิปนี้นะครับ